ตรงนี้เราสามารถสอด ตัวกรองได้นะคะ ใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ ตรงกลางตรงนี้เนาะสามารถ เดี๋ยวมาเริ่มจากการเขียนแบบกันก่อนเลยเนาะตรงนี้นะคะ จะตัดออกมาเนาะตรงนี้ความยาวจะอยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 14 เซนติเมตรค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาพับกระดาษ A4 นะคะริมกระดาษตรงนี้เราจะให้เขาเสมอกันเป๊ะเลยเนาะ พับครึ่ง ทีนี้นะคะเราจะมาขีดเส้นนะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ขีดนะคะ เราจะมาขีดฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ขีดเข้ามานะคะ อยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ แบ่งครึ่งนะคะ อยู่ตรงที่7เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ ตรงช่วงตรงข้ามกันนะคะ ก็จะอยู่ที่7เซนติเมตรเหมือนกัน พอติ๊กอย่างนี้เสร็จแล้ว ให้ขีด เส้นระหว่างกลางนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะ เดี๋ยวมาทำตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะจะวัดระหว่างกลางเนี้ยให้ได้ทั้งหมด6เซนติเมตรนะคะ แต่เราจะติ๊กเนาะ ติ๊กช่วงนี้ ริมนี้ก่อนนะคะ ติ๊กริมนี้4เซน แล้วก็ ริมนี้4เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ติ๊กจุดนี้จุดนี้2จุดระหว่างกึ่งกลางตรงนี้จะได้อยู่ที่6เซนติเมตรค่ะพอดีเป๊ะตรงนี้นะคะ6เซนติเมตรเดี๋ยวขีดดีกว่าจะได้ไม่งง แบบนี้นะคะ ตรงนี้อยู่ที่6เซนติเมตรนะคะ6 cm ระหว่างตรงนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วจะมาขีดนะคะ จากจุดนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ จากจุดนี้นะคะ จุดนี้มาจุดนี้ค่ะ จุดนี้กับจุดนี้นะคะ สองฝั่งจะขีดเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้จะมาขีดตรงนี้เข้า อยู่ที่ 2.5 นะคะ 2.5 เซนติเมตร ติ๊กลงไปนะคะ ตรงนี้เป็น 2.5 แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 2.5 เหมือนกันค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราขีดจากจุดนี้ มาจุดนี้นะคะ จุดนี้กับจุดนี้ ทั้งสองฝั่งจะทำเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะทีนี้เนาะก็จะมาตัดนะคะ นี้ จะได้ในลักษณะนี้เนาะตรงนี้นะคะวางแบบนี้ไปเลย ทีนี้เราจะเอาอีกหนึ่งชิ้นนะคะมา หนึ่งชิ้นนะคะตรงนี้เราพับไปแล้วจ้ะ ในลักษณะเดียวกันเนาะพับ ตัวเนี้ย จะเท่ากัน ทับลงไปเลย ตรงนี้นะเริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ ทับลงไปค่ะตรงนี้นะคะให้เขาเท่ากันเนาะ มุมนี้กับมุมนี้ให้เท่ากันเลย ขีดตาม แบบเลยค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะแต่ว่าเราจะมาวัดนะคะจากจุดเนี้ย หาจุดกึ่งกลางก่อนนะ จุดกึ่งกลางนะคะ6เซนติเมตรก็จะอยู่ที่3เซนติเมตรนะคะตรงช่วงนี้ ขีดไปนะคะ แบบนี้เนาะ ทีนี้จะวัดจากจุดนี้นะคะขึ้นมาอยู่ที่8เซนติเมตรค่ะ8เซนติเมตร ตรงนี้นะ8เซนติเมตร ได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะตัดค่ะ มองไม่เห็นว่ะ จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ทีนี้จะเป็นชิ้นที่3นะคะ เราจะวางเนาะ ตรงนี้จะวางให้ชิดเลย ชิดจากด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ขีดตามเส้นได้เลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ ก็จะวัดลงมานะคะ อยู่ที่8เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะ ติ๊กไว้ค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ ก็ขีดตามเส้นเลย ทีนี้ตัดนะคะ มาเตรียมผ้ากันนะคะ ตรงนี้เป็นผ้า1ชิ้นเนาะ จะมาพับนะคะ ให้หันทางผิดกับทางผิดเนาะ ประกบเข้าหากันในลักษณะนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เอาแบบนะคะ ชิ้นที่1 ชิ้นที่1นะคะ คือชิ้นนี้ค่ะ จะมาวางนะคะ ตรงนี้เอาให้ริม ตรงนี้นะคะ ให้เขาชนกันเลย ก็จะมาตัดตามภาพได้เลยค่ะ แบบตัวนี้นะคะ จะตัดทั้งหมด2ชิ้นค่ะ จะมีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นด้านใน ตัวนี้จะเป็นชิ้นด้านนอกนะคะ ตรงนี้เก็บไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาตัด ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้จะมี1ชิ้นนะคะ พับผ้าค่ะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาแบบตัวนี้นะคะ วางทับลงไปเลย แล้วก็ตัดตามแบบได้เลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะมีเพียงแค่1ชิ้นนะคะ อันนี้จะมีเพียง1ชิ้นค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด2ชิ้นค่ะ เอา2ชิ้นนี้ประกบเข้าหากันก่อน เดี๋ยวมาเย็บ2ชิ้นนี้นะคะ ติดกันก่อนค่ะ พอเย็บได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาจับช่วงนี้นะคะ เย็บให้ติดกันค่ะ จับริมผ้าตรงนี้ให้เสมอกันแล้วก็เย็บได้เลย เย็บเสร็จแล้ว จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ เก็บไว้ก่อน ต่อมานะคะก็จะเป็น ชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นที่2นะคะ จะจับ ประกบในลักษณะนี้เนาะ ให้หันทางผิดออกด้านนอกนะคะ แล้วก็เย็บ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเย็บเนาะ เราจะต้องรีดก่อนนะคะ หันทางถูกนะคะ คว่ำลงให้ประกบกันนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะปักด้วยเข็มหมุดค่ะ เอาตรงตะเข็บตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ให้เขาตรงกันเนาะ ด้วยเข็มหมุดค่ะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ จับริมผ้าตรงนี้นะคะ ให้เขาเสมอกัน ปักลงไป ตรงนี้นะคะ เสมอกันนะคะ แล้วก็ปักด้วยเข็มหมุดค่ะ อย่างนี้นะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เนาะ จะมาเย็บนะคะ เลย เย็บนะคะ อยู่ที่ประมาณ1ตีนผีค่ะ เย็บค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เนาะจะมา ตัวนี้จะเป็นชิ้นส่วนชิ้นที่3นะคะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด2ชิ้นเนาะ ตรงนี้นะคะให้เอาทางถูกนะคะ คว่ำลง จับ ปลาย ริมผ้านะคะ ตรงนี้ให้ก็เท่ากันแล้วก็ปักด้วยเข็มหมุดค่ะ จับริมผ้าตรงนี้เนาะให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ปักเข็มหมุดลงไป แล้วก็ตรงนี้รูดนะคะ ให้เขาตึง แล้วก็ปัก ทีนี้ก็จะมาเย็บได้เลยค่ะ จะเริ่มจากมุมไหนก่อนก็ได้นะคะ ที่เราถนัด เชี่ย โดนไหมน่ะ แล้วก็มาเย็บฝั่งนี้นะคะ เหมือนกันเลย ทีนี้ ตรงนี้นะคะสามารถเปิดได้ ทั้งสองฝั่งเนาะ ฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เราจะมากลับผ้านะคะ กลับออก เพื่อที่จะสอด ที่กอง เข้าไปนะคะ นี้นะคะ จะมาเก็บด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะไล่เก็บขอบให้หมดเลยทุก จะพับเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ สอดยางยืดนะคะสำหรับคล้องใบหูนะคะ จะพับเนาะ นิดนึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณ1 เซนติเมตร แบบนี้นะคะ พับนิดนึงแล้วก็มัด ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ก็เย็บได้เลยนะคะ อีกหนึ่งข้างนะคะทำเหมือนกันเลย พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีดอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ทีนี้นะคะจะมาใส่ยางยืดกันนะคะ ตรงนี้ยางยืดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 3 มิลนะคะ จะมาสอด ก่อนนะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้เนาะ ด้านนี้นะคะ ทีนี้ก็จะมามัดเลยค่ะ ดึงนะคะ จะมัดจุกในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ลูด ให้เขาแอบอยู่ด้านใน เข้าไปด้านในนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ได้แล้วนะคะ ยางยืดตรงนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยนะคะ ว่าเราต้องการ ยาวแค่ไหนก็ได้แล้ว ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะมาสอดตัวกองนะคะ ตรงนี้แล้วแต่นะคะ ว่าใครจะใช้อะไรเนาะเราจะใช้แม่นวยจะใช้เป็นกระดาษสานะคะ ตรงนี้ก็จะกองได้เหมือนกันเนาะถ้าเราใช้เสร็จแล้วก็คือว่า เอาตรงนี้ทิ้งไปแล้วก็ ตรงนี้ก็ซักได้นะคะ หรือใช้เป็นกระดาษเช็ดชู่ก็ได้ค่ะ จะเสริมเป็นใยสาลีก็ได้นะคะ ตรงนี้ ถ้าเราหาซื้อได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษสานะคะ ใช้ได้เหมือนกัน สอดเข้าไปด้านในค่ะ ตรงนี้สามารถสอดได้ ใช้กระดาษเช็ดชู่ก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ด้านในจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าจะทำคนละสีเนาะ สีเดียวกันเลยมองไม่รู้เลย ตรงนี้เราสามารถสอด ตัวกรองได้นะคะ ใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ ตรงกลางตรงนี้เนาะ สามารถเห็นไหม แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ